มีคำถามนะครับเกี่ยวข้องกับโซลาร์เซลล์นะครับเหตุผลก็เพราะว่าค่าไฟแพงมากนะครับ หลายๆคนก็เลยจะพิจารณาว่าจะทำยังไงที่จะช่วยลดค่าไฟในบ้านได้นะครับ แล้วก็โซลาร์เซลล์ดูเหมือนว่าจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าควรจะติดหรือไม่ควรจะติดแล้วจะติดยังไงให้มันคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับรบกวนเลยนะครับ กดไลค์กด Subscribe Mahidol Channel นะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ จากพวกเรานะครับ เรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดนะครับเอาแสงแดดร้อนๆแบบนี้นะครับทำให้กลายเป็นไฟฟ้าได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตอนนี้เนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ยราคาถูกลงมากนะครับวันนี้เรารู้สึกว่าค่าไฟมันแพงเราแล้วจะติดดีไหมนะครับติดยังไงก็ติดได้นะครับแต่ติดแล้วคุ้มหรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของท่านในบ้านนะครับ แนะนำเลยนะครับถ้าท่านอยู่บ้านหรือว่ามีการใช้ไฟฟ้าในบ้านตอนกลางวันตอนที่มีแดดเนี่ยนะครับอันนี้ช่วยลดค่าไฟฟ้าได้มากนะครับแต่ถ้าท่านไปทำงานนอกบ้านนะครับแล้วตกกลางคืนก็กลับมาที่บ้านเนี่ยนะครับกรณีแบบนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์ได้นะครับแต่ค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้นพอสมควรเลยนะครับเหตุผลเพราะว่าในช่วงเวลาที่โซลาร์เซลล์เขาผลิตไฟฟ้านะครับจะเอาไปไหนได้ใช่ไหมครับผมก็ต้องเอาไฟฟ้าที่ผลิตได้จากโซลาร์เซลล์มาเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับแล้วเจ้าตัวแบตเตอรี่นี่แหละที่ตอนนี้ราคายังแรงอยู่นะครับมันติดได้แต่คืนทุนมันก็จะช้าไปอีกนะครับยังไม่นับรวมถึงเรื่องของอายุแบตเตอรี่แล้วก็อายุแผง นะครับ หลังจากที่ตัดสินใจได้แล้วว่าจะติดนะครับตำแหน่งที่จะติดเนี่ยนะครับจะติดตรงไหนนะครับ ส่วนมากนะครับเราจะแนะนำทิศใต้นะครับจุดที่ได้รับแสงมากที่สุดก็คือจะเป็นทิศใต้เพราะเขาเอียงมาทางนั้นนะครับติดบนพื้นก็ได้นะครับแต่ทีนี้ติดบนพื้นเนี่ย แผงโซล่าเนี่ยนะครับถ้ามีร่มเงาไม้มาบังนะครับนิดๆหน่อยๆเนี่ยประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยลดลงค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นดูหน่อยว่ามีทิศทางที่เหมาะสมหรือไม่นะครับ เรื่องถัดมาที่เราจะต้องดูนะครับก็จะเป็นเรื่องของจำนวนแผงเนาะขึ้นอยู่กับปริมาณไฟฟ้าที่ท่านใช้นะครับกำลังไฟนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านเนี่ยใช้อะไรบ้างกำลังไฟเท่าไหร่เสร็จแล้วเอาจำนวนวัตต์เนี่ยนะครับมาคูณกับชั่วโมงที่ท่านใช้งานนะครับสมมุติผมใช้ทีวีก็ได้ผมก็ใช้อยู่50วัตต์กลางวันนะครับผมเปิดมาตั้งแต่8โมงเช้านะครับ8โมงเช้าถึงบ่าย4บ่าย5นะสมมุติผมเปิดมัน10ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้น50ผมว่าคูณกับ10ชั่วโมงนะก็กลายเป็น500วัตต์ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะเป็นปริมาณพลังงานไฟฟ้าที่ผมจะต้องให้แผงผลิตนะครับทีนี้ผมก็เอาก้อนนี้นะครับมาหาว่าจำนวนแผงผมควรจะใช้จำนวนแผงเท่าไหร่นะครับเวลาหารชั่วโมงเนี่ยต้องเอาประมาณสักผมแนะนำนะ4ชั่วโมงหารเมื่อกี้ผมใช้500วัตต์ชั่วโมงถ้าหาร4ก็ประมาณ 125 วัตต์แผงของผมจะต้องมีความสามารถในการผลิต 125 วัตต์แล้วผมเอาไปตั้งดังนั้นผมเอา 125 วัตต์แผง 125 วัตต์นะครับไปรับแสงแดด 4 ชั่วโมงเขาก็จะผลิตไฟฟ้าให้ผมได้ 500 เนาะแล้วผมก็เอา 500 เนี่ยไปใช้ในบ้านดูทีวีมาตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็น 5 โมงเย็นทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วจะติดกี่แผงนะครับอันนี้แผงเล็กๆนะ 25 วัตต์ผมก็ติด 5 แผงหรือผมจะซื้อแผงใหญ่หน่อยนะครับ 125 วัตต์เลยนะครับก็ติด 1 แผงอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะประมาณการได้ในเบื้องต้นว่าถ้าฉันจะติดโซลาร์เซลล์ฉันต้องติดด้วยขนาดขนาดไหนแล้วเอาขนาดนี้แหละครับไปคุยกับช่างละอ่ะอยากจะติด 300 วัตต์อยากจะติด 500 วัตต์อยากจะติด 1,000 วัตต์อยากจะติด 3,000 วัตต์เกิดจากการคำนวณแบบเดียวกันกับเมื่อสักครู่นะครับ การลงทุนอันนี้คุ้มไม่คุ้มตอนนี้ที่ผมคำนวณแล้วแต่ขนาดนะครับก็จะตกอยู่ประมาณ4 ปี 3 ปีแล้วแต่นะครับแล้วแต่ระบบแล้วมันคุ้มไม่คุ้มยังไงนะครับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีอายุการใช้งาน 25 ปีนะครับอันนี้ทั้งนั้นยังขึ้นอยู่กับเรื่องของการดูแลรักษาด้วยเนาะก็จะต้องมีการล้างการปัดฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับแต่กระนั้นก็ตามนะครับบางคนถ้าสำหรับกรณีนะครับกรณีที่ท่านไม่ได้ใช้ไฟกลางวันอยากติดอะแบบนี้ต้องใช้แบตเตอรี่เนาะเลือกไซส์แบตเตอรี่ที่เหมาะสมได้ขึ้นอยู่กับ แรงดันไฟฟ้าด้วยนะครับว่าจะเป็น 12 โวลต์ 24 โวลต์อะไรพวกนี้นะครับเมื่อเลือกแบตเตอรี่ได้แล้วราคาแบตเตอรี่จะถูกบวกเข้าไปกับราคาของแผงที่เราติดตั้งตั้งแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บราคามันจะโดดขึ้นมากนะครับยังมีเรื่องของอายุแบตเตอรี่อีกนะครับแบตเตอรี่อาจจะอยู่ได้4 ปี 5 ปีแปลว่าพ้น5 ปีท่านต้องบวกซื้อแบตเตอรี่มาบวกกลับเข้าไปใหม่เพราะฉะนั้นนั่งคำนวณตลอดอายุการใช้งานเลยก็ได้นะครับของแผง 25 ปีเนี่ยนะครับท่านลงทุนเท่าไหร่และท่านคืนทุนจริงๆเท่าไหร่นะครับ ก็หมดแล้วนะครับเรื่องที่ควรจะพิจารณานะครับกรณีที่ท่านจะติดโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับเพื่อช่วยในการประหยัดไฟที่บ้านนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับใครหลายๆคนนะครับตอนนี้ที่กำลัง ตั้งอกตั้งใจหรือว่าสนใจเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับแสงแดดดีให้ติดโซลาร์แสงแดดที่แยงตาก็ไม่เท่ากับหน้าน้องที่แทงใจ พบกับผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างได้ใหม่เพราะเรายังมีเรื่องในบ้านอีกมากที่เรา ซ่อมได้ครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน